สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อบอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ทีเด็ดเจ็ดคู่ด้วยกันนะครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์ผลบอลนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกนะครับก่อนเราจะไปชม วี พี คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บินไปรับชมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือผลงาน วี พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึงสามคู่ด้วยกันนะครับกินเต็มฟาดเรียบอีกแล้วนะครับโดยสองคู่หลังจะเป็นเจ้านะครับแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดู วี พี คู่แรกของเราดีกว่าครับระหว่างดูการลิกนะครับปะทะกับโอลิมปิกอสนะครับเราไว้เล่นทางด้านทีมเยือนนั่นเองหรือว่าทีมต่อนะครับที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ผลเกินคาดครับจบที่สกอร์ศูนย์ต่อสามนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เราก็กินไปเต็มๆเลยนะครับผมและสำหรับ วี พี คู่หนึ่งนะครับอันนี้ผมขอบอกเลยผลค่อนข้างเกินคาดไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอายักษ์นะครับปะทะกับลูโตโกเลสนะครับเราเล่นทางด้านทีมรองอย่างลูโตโกเลสนะครับแต่ผลเกินคาดครับทีมรองหรือว่าทีมเยือนดันไปชนะทีมเจ้าบ้านหนึ่งลูกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบวกแต้มต่อของเราที่มีอีกสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็กินแบบขาดลอยไปเลยนะครับเหมือนกับว่าสามลูกเต็มๆเลยนะครับเหมือนสามสมดีๆนี่เองนะครับผมงานนี้ผลก็เกินคาดอีกแล้วนะครับผมเราต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ วี ไอ พี หลักของเรานะครับที่คอยให้ความสนับสนุนของพวกเรามาโดยตลอดนะครับผมยังไงตามป๊อบอายทายบอลก็ได้รับไปกินเต็มทุกวันอยู่แล้วนะครับผมและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราชาวป๊อบอายได้ร่วมสนุกกันนะครับเพียงทายผลสกอร์ของศึกอิตาลีเซเรียอานะครับระหว่าง เอ เอส โรม่าปะทะกับ เอ ซี มิลานนะครับใครที่สามารถทายผลสกอร์ได้ถูกต้องครับเรามีของรางวัลแจกให้นะครับเงื่อนไขอยู่ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่ทายถูกนะครับสามารถมารับของรางวัลกับพวกเราชาวป๊อบอายได้เลยนะครับที่ไลน์ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่คะแนนด้วยนะครับแล้วอย่าลืมจับหลักฐานส่งมาให้พวกเราชาวป๊อบอายได้ตรวจสอบด้วยนะครับ และนี่ก็คือ วี พี คู่แรกของเรานะครับศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลูตันทาวน์นะครับผมปะทะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหคู่นี้อีกแล้วนะครับทีเด็ดมาตลอดเลยนะครับเวลาตีสองตรงนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยนะครับผมเปิดเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์นะครับผมชนะไปสองแพ้ไปสามนะครับแต่ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแพ้มากกว่าชนะนะครับแต่จะด้านทีมเยือนนิดหน่อยนะครับทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับชนะไปสองครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ดูครึ่งๆกลางๆนะครับอย่างน้อยก็ดีกว่าทางทีมเจ้าบ้านมันนิดนึงนะครับผม เราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับผมโดยเปิดมาทีมเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากชนะไปสี่นะครับเสมอแค่หนึ่งนะครับโอ้โหงานนี้แค่นัดล่าสุดก็คือไม่แพ้ใครเลยนะครับผมต่างจากด้านทีมเยือนนิดหน่อยครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ดูครึ่งๆกลางๆเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากเสมอไปสองแพ้สองชนะหนึ่งนะครับก็ถือว่าดูครึ่งๆกลางๆนะครับชนะแพ้เสมอสลับกันไปนะครับผมเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนี่นะครับเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์นะครับบาดเจ็บไปถึงสามคนด้วยกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็บาดเจ็บไปอีกสองคนนะครับผมก็ภาวนาให้ทุกคนหายไวๆและกลับมาเล่นได้ตามปกตินะครับผมโดยมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยส่งตัวเต็งอย่างคู่หน้าอย่างเบอร์เก้าและเบอร์สิบเอ็ดมานะครับโดยส่งมอริสแล้วก็อเดบาโยมานะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยส่งตัวเต็งอย่างเบอร์เก้ามานะครับอันโตนิโอมานะครับและเสริมทัพด้วยเบอร์สิบอย่างปากาต้านะครับผมถือว่าเป็นการจัดทีมที่ดูดีมีสไตล์เลยทีเดียวนะครับผมถือว่าเป็นการส่งตัวเต็งมาประชันชิดกันอย่างโดยแท้จริงนะครับแล้วมาดูทางด้านราคาดีกว่าเขาเป็นยังไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับโดยราคาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต่อให้ทีมเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์นั่นเองนะครับผมแต่สถิติดูเอฟที่ผ่านมานั้นนะครับถ้าคู่เจอกันครั้งเดียวแล้วก็เสมอกันไปครั้งเดียวนะครับจากล่าสุดมานะครับผมงานนี้ค่อนข้างที่จะเดาลำบากใช่ไหมครับแต่สำหรับที่เด็ดคู่นี้นะครับผมขอสงวนลิขสิทธิ์ให้พวกเราชาวป๊อปอายก่อนนะครับผม แต่หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจทีเด็ดคู่นี้เป็นพิเศษนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับข่าวสารและทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับผมพร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายนะครับผมแอดมาเลยครับที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วยนะครับเรามาต่อกันคู่ที่สองเลยครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างโบรุสเซียคอสมุนนะครับผมปะทะกับ เอฟ ซี ไฮเดนไฮนะครับผมเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูให้เกมล่าสุดก่อนของคู่กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดประเด็นทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสามเสมอไปสองนะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับงานนี้ถือว่าขิงไปเต็มๆเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็เป็นปานกลางนะครับผมเนื่องจากแพ้ไปสองนะครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับผลเกมในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียวเลยครับเนื่องจากชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับผมก็ถือว่ารักษาเกมในบ้านได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับชนะไปสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้แค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมในบ้านได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมอยู่ครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านก็เจ็บกันละนาวเลยนะครับเจ็บกันไปถึงห้าคนนะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็เจ็บไปอีกสองคนนะครับผมก็ต้องภาวนาให้หายไวๆและกลับมาเล่นได้โดยเร็วนะครับผมเรามาดูการวางแผนของทั้งสองทีมเดี๋ยวครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยส่งตัวเต็งมาจากเบอร์เก้าฮันเลอร์มานะครับและเสริมทัพหลังได้เบอร์สิบเก้านะครับแบล็กนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผมโดยส่งคู่หน้าอย่างเบอร์สิบมานะครับไคเดียนนะครับและตามด้วยเบอร์สิบแปดนะครับปาริเกอร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการส่งตัวเต็งมาจากการทั้งคู่เลยนะครับผมงานนี้ก็ถือว่าดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับเราไปดูทางด้านราคากันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงโดยเปิดไปทางด้านราคานะครับผมก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกราคาได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ราคาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียคอมมุนนะครับจะเป็นต่อให้ทางด้านทีมเยือนนั่นเองนะครับผมแต่จากสถิติ head to head ของทั้งคู่นะครับทีมเจ้าบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับหรือล่าสุดก็คือเจอกันครั้งเดียวนะครับจบสกอร์ไปที่สามต่อสี่นั่นเองนะครับผมและสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับเราขอปักสมอทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเนื่องจากว่าทางทีมเยือนนะครับถึงสกอร์ล่าสุดอาจจะไม่ชนะเจ้าบ้านนะครับแต่สกอร์ห่างกันแค่หนึ่งลูกนะครับทางด้านทีมเยือนแพ้ทีมเจ้าบ้านแค่หนึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาต่อถึงสองลูกนะครับเราแต้มต่อที่เยอะไปดีกว่าครับเราอาจจะไม่ได้ชนะที่สกอร์นะครับแต่เราอาจจะชนะที่การต่อรองนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดคู่นี้นะครับเราขอลงไปทางด้าน เอฟ ซี ไฮเดนไฮนะครับผมยังไงก็เข้าแน่นอนครับเราเลือกที่ราคาแรกนะครับสองลูกนะครับฟันธงครับผมแล้วมาต่อกันคู่ที่สามเลยครับศึกอิตาลีเซเรียอานะครับระหว่างซาซูโอโลนะครับปะทะกับเฮลลาสเวโรนานะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดกันทั้งคู่กันเลยไปเปิดมาจากทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากแพ้มากกว่าชนะนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ชนะไปสามนัดติดนะครับแพ้ไปสองนั่นเองนะครับก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆนะครับอย่างน้อยก็ชนะมากกว่าแพ้นะครับเพราะชนะมากกว่าสามนะต้องถือว่าเกินครึ่งนะครับผมแล้วไปดูบทเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆอีกแล้วนะครับก็ถือว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ดูดีสูสีคล้ายกันนะครับแพ้ไปถึงสามชนะไปสองนะครับก็ถือว่าแพ้มากกว่าชนะนะครับส่วนสกอร์อาจจะดูขัดหูขัดตากันนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเดียวครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับฟาวไปหนึ่งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับโอ้โหงานนี้บอกเลยทั้งฟาวทั้งเจ็บกันกันนาวเลยนะครับเนื่องจากฟาวไปหนึ่งนะครับบาดเจ็บไปถึงห้าคนด้วยกันนะครับโอ้โหงานนี้เจ็บยกทีมเลยนะครับแล้วมาดูการวางแผนของทั้งสองทีมเดี๋ยวครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยส่งตัวเต็งอย่างเบอร์เก้านะครับปีน้ำมอนติมานะครับแล้วก็ส่งตัวหลังเบอร์สิบเอ็ดมาช่วยนะครับโดยส่งเดนดิมไบลามี่มานะครับผมแล้วส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยส่งตัวเต็งอย่างเบอร์สิบเอ็ดมาช่วยนะครับแล้วส่งเบอร์เก้าสิบนะครับโฟเรโซมาช่วยเสริมทัพนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจัดทีมที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวครับทั้งทั้งคู่นะครับ เราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับเลือกปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ส่วนมากนะครับทางด้านราคานะครับจะเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างซาซูโอโลนะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนนะครับผมเรามาดู head to head ของทั้งคู่ด้วยครับเจอกันนะครับผมทีมเจ้าบ้านชนะไปเก้าเสมอไปสามนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ชนะไปเก้าเช่นกันนะครับงานนี้ถือว่าแบบครึ่งๆเลยนะครับผม เราก็ต้องมาลุ้นผลสกอร์กันนะครับ ว่าจะออกยังไงนะครับผมแต่สำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับ เราเล่นทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่ครับผมมั่นใจว่าทางทีมเจ้าบ้านดีกว่านะครับเรื่องจากสถิติ head to head นะครับหรือการยิงนะครับเปลี่ยนอัตราการยิงที่มากกว่านะครับผมหรือความห่างเรื่องลูกหรือว่าชั้นนะครับค่อนข้างจะดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับเราขอปักสมอไปทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ราคาแรกนะครับครึ่งลูกนะครับ ยังไงค่ำคืนนี้ครับซาซัวโลเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผมเรามาต่อกันคู่ที่สี่เดียวครับศึกอิตาลีเซเรียอานะครับ เอ เอส โรม่าปะทะกับ เอ ซี มิลานนะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมหรือว่าคู่กิจกรรมเรานั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดก่อนเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสี่นัดติดเลยนะครับแพ้เพียงแค่หนึ่งนั่นเองงานนี้ขิงทีมเจ้าบ้านเต็มที่เลยนะครับ เราไปดูบทเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไง โดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับทีมเยือนอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปได้ถึงสามนะครับเสมอสองนะครับผลเกมในบ้านนี่คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับปกป้องบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับแต่จากทีมเจ้าบ้านเลยนะครับผลเกมในบ้านนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับบาดเจ็บไปถึงสี่คนด้วยกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็บาดเจ็บไปหนึ่งนะครับผมก็ภาวนาให้หายทุกคนและกลับมาเล่นได้เร็วๆนะครับเพราะตัวจริงค่อนข้างขาดนะครับตัวสำรองกำลังมาแทนนะครับผมเรามาดูการวางแผนของทั้งคู่ดีกว่าเขาเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบสามห้าสองนะครับโดยส่งคู่หน้าตัวเต็งอย่างโบลอติแล้วก็ซาลาวีมานะครับเบอร์สิบเอ็ดและเบอร์เก้าสิบสองนะครับมาเป็นตัวชูโรงนะครับผมและส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาในระบบสี่สามสามนะครับโดยส่งสามตัวเต็งมาอย่างพริซิสนะครับแล้วก็ซิโลนะครับแล้วก็เอวานะครับแล้วก็ เอ อาร์ นะครับก็เป็นการส่งตัวเต็งมาจากการทีมเจ้าบ้านอย่างเต็มกำลังเลยนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นราคาทีมเจ้าบ้านนะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนนะครับแต่จะมีราคาหนึ่งครับราคากลางนะครับเป็นทีมเยือนต่อทีมเจ้าบ้านนะครับแล้วก็มีราคาเสมอเกิดขึ้นมาด้วยนะครับแหมงานนี้ราคาค่อนข้างมีให้เลือกแบบหลากหลายสไตล์เลยนะครับก่อนเราไปเลือกราคานะครับเราไปดูแค่จูเอสของทั้งคู่เลยครับโดยเปิดมาแล้วครับตอนนี้เจ้าบ้านนะครับชนะไปได้แปดนะครับเสมอไปเก้านะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเราชนะไปได้เก้านะครับทางทีมเจ้าบ้านผลสกอร์ห่างจากด้านทีมเยือนอยู่หนึ่งสกอร์นะครับก็คือแพ้นะครับผมและสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับผมขอปักสมอให้กับทีมเจ้าบ้านเดียวครับ เอ เอส โรม่านะครับผมผมคิดว่า เอ เอส โรม่ามีอัตราการชนะที่ดีกว่านะครับถึงจะแพ้ทีมเยือนมากกว่านะครับแต่มีอัตราการคุมเกมอัตราการครองบอลที่ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วสำหรับผลสกอร์นะครับอย่าลืมนะครับผมเราเก็บไว้พวกเราจะบอกไอ มาทายผลสกอร์สำหรับทีเด็ดคู่นี้กันนะครับเรามีของรางวัลแจกในไลน์นะครับผมอย่าลืมมาร่วมทายผลสกอร์คู่นี้กันนะครับเงื่อนไขนะครับใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดนะครับอย่าลืมนะครับถ้าทายผลสกอร์ถูกต้องเรามีของรางวัลแจกให้ที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมแซดข้างหน้าด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราขอปักสมอทางหน้าทีมเจ้าบ้านนะครับ เอ เอส โรม่าที่ราคาแรกนะครับราคาเสมอครับยังไงก็เข้าแน่นอนครับฟันธงครับผม เรามาต่อกันคู่ที่ห้าดีกว่าครับศึกสเปนลาลิก้านะครับระหว่างคาดิเซียนนะครับปะทะกับบียาเรอันนะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดกันทั้งคู่กันเลย โดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึงสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าแพ้มากกว่าชนะนะครับก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ เราไปดูว่าเกมล่าสุดของผลในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการคุมบ้านที่ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปเพียงครั้งเดียวนะครับเสมอไปสองแพ้สองนะครับครึ่งครึ่งกลางๆแล้วนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเลยครับ โดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับทั้งลาทั้งสายทั้งป่วยนี่เจ็บกันละนาวเลยนะครับถูกระงับการเล่นไปหนึ่งนะครับบาดเจ็บไปถึงห้าคนด้วยกันนะครับโอ้โหงานนี้เจ็บกันละนาวเลยนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับบาดเจ็บไปถึงสองคนด้วยกันนะครับก็ต้องภาวนาให้หายไวนะครับมันเล่นได้โดยเร็วนะครับเรามาดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจัดทีมที่ดูดีไม่สไตล์เลยทีเดียวนะครับเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงส่วนทางด้านราคานะครับก็จะมีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนต่อให้ทีมเจ้าบ้านนะครับแต่จะมีราคาหนึ่งครับเป็นราคาเสมอนะครับคือราคาล่างสุดนะครับโดยจากสถิติด้วยนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับเสมอไปถึงสามนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเอาชนะไปได้ห้านะครับผมก็ถือว่าทางด้านทีมเยือนมีประสิทธิภาพที่มากกว่านะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทางด้านทีมเยือนนะครับเป็นทีมต่อรองให้กับทางทีมเจ้าบ้านนั่นเองนะครับแต่สำหรับผมคิดว่านะครับราคาแรกนะครับปอปอจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรานะครับเพราะสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมขอปักสมอไปทางด้านทีมเยือนเดี๋ยวครับบียาเลอันนะครับผมที่ราคาปอปอราคาแรกนะครับเพราะผมคิดว่าราคาปอปอจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรานะครับยังไงวันนี้ต้องยิงเกินแน่นอนครับอาจจะสามลูกขึ้นโดยซ้ำนะครับแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะครับยังไงบียาเลอันเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผมเรามาต่อกันคู่ที่หกเลยครับศึกฝรั่งเศสนะครับระหว่างน็องต์นะครับปะทะกับมาร์เซย์นะครับเวลาตีสองตรงนะครับผมเราไปดูว่าเกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่นัดติดเลยนะครับโอ้โหงานที่เปิดมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ชนะใครเลยนะครับ งานนี้ค่อนข้างหนักหน่วงไปทีเดียวนะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าเขาเป็นไงส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสองนะครับเสมอไปสองแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่ายังดูดีกับทีมเจ้าบ้านขึ้นมาเยอะนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านก่อนเลยดีกว่าครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเรามาดูเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับเพิ่งจะชนะเพื่อมาเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็หนักพอๆกันเลยนะครับแหมผลสกอร์คู่นี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับแพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับนัดกันมาอีกแล้วนะครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับบาดเจ็บไปสามนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับฟาวไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่งนะครับโอ้โหงานนี้ก็สูสีกันมากเลยนะครับทั้งทรัพยากรทั้งสกอร์นะครับเรามาดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าเป็นยังไงเปิดประดานทีมเจ้าบ้านอย่างน้องครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเรามาดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับโดยมาร์เซนะครับต่อให้ทีมน้องหรือทีมเจ้าบ้านนั่นเองนะครับแต่จากให้ดูเอที่ป่านะครับทีมเจ้าบ้านน้องนะครับชนะไปหกเสมอสามนะครับส่วนมาร์เซชนะไปสิบนะครับทางด้านทีมเยือนเนี่ยแต่ชนะที่มากกว่านั้นเองนะครับผม และสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับเราขอลงทางด้านทีมเยือนอย่างมาร์เซครับขอปักสมอไปทางด้านมาร์เซดีกว่าครับเนื่องจากทีมเจ้าบ้านนะครับผลเกมในบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทั้งผลเกมในบ้านและก็เกมล่าสุดนะครับผมและที่สำคัญครับทรัพยากรทีมเจ้าบ้านเจ็บไปมากกว่าถึงสามคนนะครับงานนี้ถือว่าเป็นตัวหลักเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมคิดว่ามาร์เซเอาชนะได้แน่นอนนะครับราคาแรกนะครับขึ้นควบลูกไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอปากสมอไปทางด้านมาร์เซเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผมเรามาต่อ บี พี คู่สุดท้ายของเราดีครับศึกฮอลแลนด์นะครับระหว่างสปาร์ตาล็อตเตอร์ดัมนะครับปะทะกับ เอ็น อี ซี ในเมเกนนะครับเวลาตีหนึ่งตรงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับเป็นยังไง โดยเปิดมาทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสี่เสมอหนึ่งนะครับโอ้โหงานนี้เปิดมาทีมเยือนหนาวเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับผมก็ถือว่าชนะมากกว่าแพ้ก็ยังอยู่ในค่อนข้างปานกลางนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับชนะไปสามเสมอไปสองนะครับอย่างโหดนะครับไม่แพ้กันเลยนะครับตั้งแต่เกมล่าสุดแล้วก็ผลเกมในบ้านนะครับโอ้โหงานนี้ทีมเยือนหนาวแน่นอนครับผมแล้วมาดูผลเกมในบ้านของทีมเยือนบ้างครับก็ชนะไปสองนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเลยครับทางทีมเจ้าบ้านก็ถือว่ารักษาทรัพยากรได้ดีเลยทีเดียวครับบาดเจ็บไปเพียงแค่หนึ่งครับส่วนทางด้านทีมเนี่ยก็เสียทรัพยากรไปถึงสี่นะครับบาดเจ็บไปถึงสี่คนด้วยกันนะครับเราไปดูทางด้านการวางแผนของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยส่งตัวเต็งอย่างเบอร์สิบเก้าบรินมานะครับแล้วก็ส่งเบอร์สิบมาประกบช่วยเสริมหลังนะครับอย่างแวเลนส์นะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่งตัวหลักอย่างเบอร์ สิบแปด มานะครับโดยส่งโอกัสมานะครับแล้วตามด้วยเบอร์ แปด นะครับแมสสันนะครับมาเสริมทัพอีกทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจัดทีมที่ดูดีมีสไตล์ทั้งคู่นะครับก็หวังว่าทั้งคู่นะครับได้สกอร์กันมาเหมือนกันนะครับการนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนักเตะและการวางแผนของโค้ชแล้วนะครับมาดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับโดยส่วนใหญ่ราคาจะเป็นทางทีมเจ้าบ้านต่อทีมเยือนอยู่แล้วนะครับผมแต่จากสถิติด้วยนะครับทีมเจ้าบ้านชนะไปหกนะครับเสมอห้านะครับทางด้านทีมเยือนชนะไปสองนะครับและสำหรับทีเด็ดคู่นี้นะครับท่านผู้ชมพอจะเดาสกอร์กันได้ใช่ไหมครับว่าจะไปทิศทางไหนนะครับแต่เพื่อความมั่นใจนะครับแอดมาคุยกับพวกเราดีกว่าครับที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยครับให้พวกเราชาวป๊อปอายช่วยวิเคราะห์ให้ดีกว่าครับว่าจะลงทางด้านไหนนะครับ และนี่ก็คือบทสรุป วี พี ของเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับโดยคู่ที่สองนะครับระหว่างดอร์ทมุนด์กับไฮเดนไฮนะครับคู่นี้เราขอลงสมอทางด้านทีมเยือนนะครับที่ราคาสองลูกนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับระหว่างซามูโอโลนะครับปะทะกับ เบโลนานะครับคู่นี้เราขอปักสมอที่ทีมเจ้าบ้านนะครับที่ราคาครึ่งลูกนั่นเองนะครับและสำหรับคู่ที่สี่นะครับระหว่างโรม่าปะทะกับมิลานนะครับคู่นี้เราขอปักสมอทางทีมเจ้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับกับที่ราคาเสมอนะครับแล้วอย่าลืมมาตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลทายผลสกอร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมที่ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดนะครับและคู่ที่ห้านะครับระหว่างคาดิสปะทะกับบีอาเรอันนะครับผมคู่นี้เราขอลงสมอทางด้านทีมเยือนนะครับที่ราคาปอปอนั่นเองนะครับแล้วคู่ที่หกนะครับระหว่างน้องนะครับปะทะกับมัตเซนะครับคู่นี้เราขอปักสมอทางด้านทีมเยือนอีกเช่นเคยนะครับที่ราคาครึ่งปบลูกนั่นเองนะครับผมและสำหรับคู่หนึ่งกับคู่เจ็ดนะครับระหว่างลูตันทาวน์กับเวสต์แฮมแล้วก็สปาร์ตาปะทะกับไนเมเกนนะครับคู่นี้เราขอสงวนให้ทีเด็ดให้กับพวกเราชาวป๊อกอายก่อนนะครับแล้วอย่าลืมมาร่วมตอบคำถามทายผลผลสกอร์นะครับเพื่อลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายนะครับอย่าลืมแอดมาที่ พี อี เก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ